ดีครับ นี่คือ Kuhaku Gaming เราจะมาเล่นเกม .hack g.u กันต่อเลยนะครับ Volume หนึ่ง rebirth เดี๋ยวครับ เล่นได้ นิดเดียวเองครับ ลองดูครับ เกม The World อาร์ ทู นี่น่าจะเป็นเวอร์ชันสองนะ โอเค เอาขยับดิ โอเค อ๋อ มันจำได้ สองเกียร์นี่คิดว่าเราเป็น noob เราบอกให้เราไปที่ที่ noob ควรจะไป Peaceful อ้าว reading ป่ะ peaceful reading freedom ไปครับเวลสาม ไม่รู้ว่าถูกที่ไหม จำได้แต่ freedom ครับ <laughs> การที่จะวาร์ปไปไหนก็ต้องใช้สามคำโอ้หวัด
Attention!
ดี
Bringing one noob to the dungeon!
พา noob มา dungeon
Repeat, bringing one noob to the dungeon!
เอา noob หนึ่งคนมา dungeon เอา
I told you that I'm not a noob.
บอกแล้วฉันไม่ใช่ noob เจ้า บ้า
I know, I know.
เออ รู้ แล้ว
You're really the terror of death, right?
หายเป็น Teller แห่ง of Death right
I can understand you wanting to roleplay something like that, but
อ้าว รู้ว่านายอยากเป็นแบบนั้นนะ
I'm not really sure if you should do Terror of Death,
แต่นายควรจะทำ Teller of Death จริงๆป่ะ
you know? Player killers are going to come after you,
เดี๋ยวนายจะโดนฆ่านะ
and it'll definitely be rough for you.
นายคงจะแย่
Hey, just shut up and listen.
หุบปาก แล้วฟังนะ <laughs> กูบอกกูเคยโหด
So you're saying you're really the P K K Haseo, the Terror of Death.
อ๋อ นายคือ พี เค เค Haseo
And when you logged in, your level went down from one thirty-three to one?
Teller of Death จริงเหรอ แล้วตอนนายเข้า มา เลเวลนายลดจากร้อยสามสามถึงเลเวลหนึ่ง
No way! I've never heard of a bug quite like that.
เลย ไม่เคยได้ยินแบบนั้น
Wow!
I'm not lying.
ฉันไม่โกหก โอเค แต่ ว่า
Okay, but still.
Gaspard,
เกิดเบิด
that's what he's role-playing.
เฮ้ยเขากำลัง
Oh, now I get it.
เล่นละครอ้าวเข้าใจแล้ว
<laughs> That's some really complicated character background.
แปลกมากมันคิดว่ากูเล่นละคร
Not role-playing.
ฉันไม่ได้เล่นละคร
Don't get embarrassed.
ไม่ต้องเป็น ไรนะ
We'll accept your character concept.
เดี๋ยวเรายอมรับเอง
Just relax and come with us.
แค่ใจเย็นแล้วไปกับฉัน
Will you please listen to me already?
ฟังฉันเถอะเว้ย โอ้โห มันไม่ฟังอย่างนี้กูจะไป level up ครับ กูต้องเวลร้อยสามสามเท่าเดิมถึงจะเทพเฮ้ยเดี๋ยวดูแผนที่อะมันให้ทำภารกิจอะไรอ๋อไปเอาอะไรสักอย่าง ไปเอา item โอเค ภารกิจไปเอาไอเทม อือหือ จอยกูเนี่ยโคตรดีเลย
The enemy has been spotted.
นั่นไงด้านนู้นโจมตีครับ ศัตรูโดน
Okay, maybe we should start by telling you about the skill trigger.
อะไร เราบอก เขาว่า ใช้ skill trigger ยังไง
I already know about that.
ฉันรู้ฉันใช้เป็น อ้าวรู้ได้ไง
But how could you know? You're just a noob.
นายเป็น noob กูบอกแล้ว ไม่ใช่รู้
No, I'm not.
ฉันไม่ใช่ noob
Uh, why don't we give it a shot?
งั้น ลองดู กูบอกแล้วว่ากูไม่ใช่ noob
Okay, come on, Haseo.
โอเค
Let's go fight the monsters.
ไป สู้พวก monster
Don't forget to use the skill trigger, okay?
อย่าลืมใช้ skill โอเคนะ เออน่ะ กูไม่ได้ noob กูเล่นเป็นแล้วครับ มึงเห็นกูเลย กูไม่ใช่ noob ครับ
We did it!
โอ้โห ตายโดยทั้งที่กูไม่ได้ใช้เลงเงกิ
Yes! Way to go, Haseo!
ทำได้เก่งมากเลยฮาเซล
Yeah,
เออ
looks like you can use the skill trigger just fine.
นายใช้ได้ง่ายมาก
I just can't believe that
ไม่น่าเชื่อว่านายเป็น
you're a noob.
noob <laughs> กูบอกแล้วกูไม่ใช่ noob
I told you,
บอกแล้วฉันไม่ใช่ noob เฮ้ยโอเคโอเค
Okay, okay.
แต่ไปฟังมันไอ้อ้วนมันไม่ฟังใครครับ
Let's move on.
ไปต่อกันเถอะ
Will you two
just listen to me?
มึงฟังกูหน่อยดิ <laughs> Haseo บอกพวกเหี้ยนี้แม่งกูกูไม่อยาก เออช่างมันครับ ในเมื่อมันมันฮิวเราได้ โอเค Haseo บอกฮิวฟรีโอเค <laughs> เออกูเวลแซงพวกมึงแน่ไม่ต้องพูดถึง
There's another enemy!
นั่นไง ศัตรูอยู่นั่น
Well, now that you know how to use the skill trigger, let's learn about Rengeki.
เออ รู้แล้ว มันเรียนรู้การใช้เลเกกิ
I already know about...
ฉันรู้ แล้วว่าใช้ยังไง
Okay, then let's go and fight them!
งั้น สู้พวกมัน
I'll tell you the timing to execute it,
เดี๋ยวฉันจะบอกเอง
so make sure you use it.
พยายามใช้เลย
Ah, listen.
ฟังฉันเถอะ ฉันทำเป็นหมดแล้ว
Don't worry, we're listening all right.
โอเคโอเค
Yeah, right.
ไม่ฟังกูเลย มึงเนี่ย
This is bad.
อ้าว เลงเกกีครับ รอ กูรอทำเลงเกกีครับ เฮ้ยทำไมเลือดมันเยอะจังวะ บอกใช้แม่งแต่เลงเกกิอย่างเดียวครับ
Wow, we did it!
มาใช้เล่นกี่สองรอบครับ
Hey,
เออ
your Rengeki was pretty good.
นายใช้เลงกีได้ดีมากกูบอกแล้วกูไม่ใช่นูบ
Duh.
เออชิบ
Wow!
โอ้เก่ง มากฮาเซล
Way to go, Haseo! Nice! I was so bad when I was a noob.
กูโง่มากเลยตอนกูเป็น นูบ
Good job!
ทำได้ดีมาก
I told you.
บอกแล้วฉันไม่ใช่
Not.
กูไม่อยากคุยกับพวกมึงแล้ว
Yeah, no one would think you're a noob with your skills.
เออนายไม่ใช่นูบหรอกกันเพราะนายเล่นเก่งขนาดนั้น
Hey, come on!
มา
Let's keep going!
ไปต่อกันมันฟังกูเปล่าเนี่ย
Are you even hearing anything I'm saying to you?
ไม่ฟังฉันเลยนะเว้ยโอ้โหดูพวกมัน <laughs> เล่นแม่งยังไม่ฟังกูเลยครับเฮ้ยโอ้โหดูดิเวลสองก็ยังไม่เวลสองแล้วชาติไหนจะเอ่อเวลร้อยสามสิบสามเหมือนเดิมวะเฮ้ยอะไรวะทำไมไปวาร์ปกลับไม่ใช่เหรอไม่อยากวาร์ปกลับวะมันคล้ายๆว่าเราไปลึกกว่าเดิมนะเมื่อกี้เหมือนบันไดนี่อะไรครับนี่อะไรครับตัวที่แปลกมากชิมชิมที่อยู่ใน The World รวบรวมครับมันบอกให้รวมถ้าเราเอามาแล้วเราจะทำอะไรได้สักอย่างอ๋อไปเตะเล่นครับเออลืมเปิดอันนี้ผมไม่เคยไปทิศใต้ใต้มีอะไรไหมอย่าบอกนะทางตันนะ
Let's get going!
อืม ใช้เล่นกี่เวลาปิดฉากก็ได้ของเยอะ เอ้ยเขาได้ อี เอ็กซ์ พี เยอะ เฮ้ยเลเวลสองแล้ว เฮ้ยปัญหาคือเราใช้ทำอะไร skill point นะ ไม่รู้ อืม อืม ทำอะไรไม่ได้เลยครับ แต่ตัส โลก สนใจตัวอื่นทำไม เฮ้ยเดี๋ยวเตะได้ไหมเนี่ย โหได้แค่นั้น เฮ้ยเก็บได้เยอะกว่าเดิมนี่หว่า เอาเก็บก็ได้ อ้าว เก็บอีกได้ไหมวะ มันบอกว่าใช้สิบโอ้โหเก็บได้ไม่อั้นนี่หว่า เก็บไว้ทำอะไรวะ อยากรู้ว่าเก็บไว้ทำอะไร อ้าวไม่ได้อยากแลกเปลี่ยนครับกูอยาก เตะ
What's up?
ไม่ <laughs> อ้าวเตะแล้วได้อะไรครับ เก็บสักร้อยตัวครับโอ้โห อ้าว เท่านี้ก็พอแหละ ไม่รู้เก็บเราได้อะไร ค่อยย่องได้ไหมวะ มันเห็นกูนะเว้ย
Let's do our best!
อืมบอกแล้ว อ้าวฆ่ากูก่อนจะใช้เล่นเกกิ อือหือ ต้องพยายามใช้เลงเงกิว่ะ
Let's keep it up.
ยี่สิบสามเอง อ๋อ พวกนี้ level up กัน ให้พวกมึงเวลสี่เองมึงเรียกกูว่า noob ได้ไงวะ โอ้โหแม่ง <laughs> กะ เกลียนได้ใจ เฮ้ย
Victory's ours!
Well, I guess.
โอ้ โอเคนะเว้ยแต่กูไม่ได้เล่นเกกิเลย <laughs> เฮ้ยเตะตัวนี้ครับ เย็บสองตัวแล้วเอาไว้ทำเหี้ยอะไรครับ ยี่สิบสองชิม ผมว่าเงินครับ ไม่ใช่เงินนะเว้ย จริงๆนะ ไม่ใช่เงินเฮ้ย กูอยากโจมตีไม่ได้เลย
Let's do our best!
ไม่ได้อะมันมองเห็นไหม โอ้โห ไม่ตีดีกว่า
That was nothing.
โอ้ ทำไมไม่ให้กูใช้เลงกีเลย ใช่อ๋อแค่เนี้ย เฮ้ยด้านนู้นก็มี เก็บเราได้อะไรอยากรู้ เฮ้ย เหลือแค่ด้านขวาที่ยังไม่เคยไป งงเบย เราไปไหนกันเนี่ย โอ้โหทางตัน แมน ทางนั้นถูกแล้วครับ มาเก็บ อี เอ็กซ์ พี เล่น โอ้ยทำไมทำไม ทำไมต้องเป็นแบบนี้ จอยนี่ใช้ได้เรื่องมากเลย กดไปบนมันไม่ยอมไปบน เฮ้ยไปดีครับ งงเลย โอเค รอซะนานครับกว่าจะมาถึง อ๋อมันมีมันมีบันได ก่อนที่จะไปถึงอ๋อนั่นไง โอ้โห สามารถไปชั้นต่อไปได้ ลุงนี้ไปชั้นต่อไปตั้งแต่แรกครับ เสียเวลาเลย โอเค เอ้ยใจเย็น นั่งไงศัตรู
Do you know about Awakening?
รู้จักเรื่อง Awakening ไหม
No, I don't.
อ๋อไม่ไม่รู้จัก
See?
เฮ้ยไง
I knew that you were a noob.
รู้แล้วว่าเป็นนูบ อ้าว เฮ้ย
Hey!
กูไม่เคยใช้เฉยๆ
Now, now, Haseo.
เอาหน่าเดี๋ยว เราบอกเอง
We'll tell you all about them, so don't scowl,
ไม่ต้องเป็นไร
okay?
โอเคนะ
Yeah.
โอ้โหคาเซโอบอกกูเวลร้อยสามสามทำไมกูไม่รู้
So,
เรื่อง Awakening
what's this awakening thing you were talking about?
มันคืออะไร
Well, it's a special attack that you can do together with your party members.
ว่า เป็นโจมตีพิเศษที่สามารถใช้ อ๋อใช้ได้กับปาร์ตี้พวกชา เซลไม่เคยมีปาร์ตี้
Do you want to give it a shot? It's a lot easier to understand it if you're in battle.
โอเค โอเค
Yeah, that sounds good.
น่าจะดี
Let's do it.
จัดการเลย
I'm gonna do my best.
ฉันจะพยายาม
Hey, I haven't agreed.
ฉันยังไม่ยอม เลย
All right then, let's go encounter some enemies.
โอเค ไปกันโอ้โห กูยังไม่ยอมรับเลยกูบอก
I'm getting nervous.
Awakening is a state when a special kind of power has been activated.
อ๋อเห็น แล้ว พลังวิเศษ สามารถกด
You can use it when the morale gauge on...
สี่เหลี่ยม
Let's see.
Here it comes!
โอ้ Beast Awakening โอ เค
I'll do what I can.
ไปล่าง โอ้
I love using this technique.
โอ้ ชอบมากเลย
You just got one step closer to becoming the terror of death.
นายใกล้จะเป็น Teller of Death แล้ว <laughs> อ๋อ
Enemies get stronger as we go deeper,
ยิ่งไป ข้างใน
so let's kick some butt and get you leveled up.
ศัตรูยิ่งจะ เก่งขึ้น เวล
Let's keep it up!
โอ้ เวลสามแล้วครับ อี พี และ skill ยังไม่เคยเห็นได้ใช้เลยครับ อ้าว งานเข้าดูดิ นี่ใช่ทางไปไหม โอ้โห สามารถเปิดได้ใช้ซิมสเฟียร์ ใช้ อ๋อ มัน ถ้าใช้ตัวนี้มันจะเปิดนี่ได้ นี่ครับ
I guess we won!
อืม กูไม่ได้เลงกีอีกแล้ว อืม ไม่ให้กูใช้เลงกีเลย
I'm getting nervous.
We did it!
อืม อะไร บอกกูได้ skill ไหม ไม่ใช่ครับ ได้อะไรก็ไม่รู้ Firestorm item นี่วะเฮ้ย ต้องใช้ตัวน้อยๆอีกแล้ว โอ้โห ไปถูกทางเปล่าก็ไม่รู้ เฮ้ย สมบัติ เราว่าเป็นกับดัก เฮ้ย สมบัติตอนนั้นเป็นกับดัก นี่สามารถทำลายได้ โอเค ดูแล้วนะ อะไรครับ อือหือ อะไร The Death ที่มันอะไรครับ อืม นี่ส่ง อ้าว เฮ้ยเกือบ อ่า ได้ไอเทม อะไรของมันวะ เฮ้ย อ๋อนี่ไง เลเวลสี่ แล้วใส่ให้ใครได้วะ ได้ไอเทมแล้วไม่ใช่เหรอทำไม แล้วใช้ยังไงวะเนี่ย บอก Attack สอง ใช้ไม่ได้วะไอเทมอ๋อกูเวลยังไม่ถึงสี่กูว่าแล้ว ทำไมใช้ไม่ได้ ต้องอัพเวลก่อน มันเป็นดาบเวลสี่ว่ะ คิดซะนาน โง่ซะนาน
Not good.
อะไรวะ เกกี
Wow, we did it!
อืม ดีมากเลย อ๋อ
This'll be
อืมอืมทำไมเฮ้ยมันทำไมเป็นสีแดงครับ โอ้โหเกือบไม่ได้ใช้ครับ
Well, that's that, I guess.
โอเค เลเวลสี่แล้วหรือเปล่าโอเค level up ใส่ เอาใส่ได้หรือเปล่า ใส่ดาบยังไงวะเนี่ย ใส่ดาบยังไงวะ กด X ไม่ได้อะมีดาบแล้วเสือกใส่ดาบ ไม่ได้กูเวลสี่แล้ววะ แต่ว่าไม่มีคนใช้ดาบแบบนั้น อ๋อนี่ไงหรือเปล่า ไม่ได้วะ ไม่ได้ก็ไม่ได้ครับ ก็โอเคอยากจะขอบคุณแค่นี้นะครับ ไว้มาต่อกันรอบหน้านะครับนี่คือ Kuhaku Gaming สวัสดีครับ